สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เอ่อ มื้อนี้มาค่ำๆ <laughs> น่ากินอยู่บ่ส้มตำแล้วก็ ไก่นี่เป็นไก่ลิ้นต้มใส่อั่นน้ำยาขนมเส้นแซ่บเด้ค่ะ ลิ้นไปลองกินอันเบิ่งบ้านคุณจ๋ามื้อนั่นนะคะมื้องานบุญนั่น แม่คุณจ๋าเพิ่นเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแล้วเพิ่นเอาใส่ เนื้อไก่อะค่ะ แล้วมันแซ่บแหม ลิ้นก็เลยเอาลองมาเฮ็ดเบิ่ง อันนี้ก็ ไข่มดแดง <laughs> ซื้อมาจากบ้านน้องกุ้งเมื่อนั่นนะคะมีคนมาขาย ยี่สิบบาท อันนี้ก็แม่เป้ง แม่เป้งอันนี้ก็ อันนี้ก็ยี่สิบบาทด้วยกัน อันนี้ชะอมจากเมื่อนั่นที่พี่สาวของอันป้าของ น้องยุดาเอาให้ค่ะชะอม นี่แหละค่ะข้าวแลง <laughs> มาเด้อมากินนำกัน ก็สิกินคนเดียวนี่แหละค่ะ ที่จริงลิ้นไทยคลิปไปอยู่เด้ แต่ลิ้นว่าลิ้นเว้าบ่ดีลิ้นก็เลยบ่ลงอะนะลิ้นก็เลยมาตำตำใหม่ มาเฮ็ดใหม่ที่จริงเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานเนี่ยค่ะ มาเด้อค่ะ เสี่ยปุ๊เพิ่นเฮ็ดอัน ต้มยำขาหมูอยู่หลังบ้าน <laughs> บ่ได้เอิ้นไผมากินเด้มันพอกระเทินมันค่ำแล้วค่ะย่านเพิ่นนั่น เคิกเวียกเคิกงานมาเด้อ อืมแซ่บ เมื่อกี้ลิ้นให้น้องเขามาไถ มาไถ สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าลิ้นว่าลิ้นสิปลูกดอกไม้ ลิ้นนั่น บ่ ปล่อยมาโดนนั่นหลายหลายปีแล้วค่ะ แต่กี้ก็ปลูกหญ้าแล้วทีนี้มัน มันบ่ชนะสิตัดอะนะมันเที่ยวตัดเที่ยวอิหยังก็เลยปล่อยปล่อยให้มันยาวไปเลยค่ะแล้วมันก็แล้งแฮงอะนะ ก็เลยสิปลูกเป็นดอกไม้เอา อู้ อืมไข่มดแดง แซ่บ <laughs> มื้อนี้ลิ้นไปครับ อาจารย์วุฒิเด้อค่ะแต่ลิ้นบ่ทันได้ลงคลิปดอก ให้เสี่ยปุ๊แล้วลงก่อน จังค่อยลงมื้ออื่น มื้อนี้ลิ้นสิลงคลิปอันตำบักหุ่งนี่ล่ะ อุ้ยแซ่บแซ่บ มาเป้ง อืม ลิ้นสิเฮ็ดปลาร้าขายดีบ่ฮะ <laughs> มันคนมักกินปลาร้า มักกินส้มตำ อืม อ่ำ ผัก ม้วนเข้าไปค่ะ อืม <laughs> ว่าสิรอลุ้นหวยกับ ยูดา เพิ่นก็เลื่อนเลื่อน ว่าสิได้รวยก็บ่ทันได้รวยซ้ำบัดเนี่ย ว่าสิมาเว้าให้ฟังว่า ลิ้นรู้จักไอ้จอนนี่ได้จั่งใดค่ะ ไอ้จอนนี่มือปราบเรานี่ล่ะ ตอนนั้น ประมาณช่วงปลายปีห้าเจ็ดค่ะ ลิ้น ลิ้นยังอยู่กรุงเทพอยู่เด้ ลิ้นเฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครอยู่ แต่ลิ้นก็ มันเป็นช่วงปีใหม่ ทุกปีอะค่ะ เกือบทุกปีเด้ ปีใหม่เนี่ย ลิ้นจะ จ้างหมอลำมา <laughs> เสี่ยปุ๊เรามักม่วน ลิ้นก็มักม่วนนะคะ ลิ้นก็สิจ้างอั่นหมอลำมาไว้ถ้าเบิ่งจั่งซี้นะ สิ้นปีก็ให้ลูกน้อง ให้ซุ้มพี่ซุ้มน้องเบิ่งนำกันนะคะ ก็จ้างมาเบิ่งปีนั้นลิ้นก็เพิ่งเล่น ลิ้นเพิ่งเล่น Facebook เป็นใหม่ๆ บัดนี้มันก็สิมีป้าผู้หนึ่งอั่น แล้วก็บอกว่า อั่น นั่งเบิ่งหมอลำกันเนี่ยค่ะ แล้วก็บอกว่านี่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 คนเนี่ย ผมยาวๆน่ะ ตำรวจเด้นั่นน่ะ ตอนนั้นไอ้จอนนี่แล้วผมยาว ผมยาวประมาณลิ้นนี่แหละค่ะ ผมยาวซ้ำนี่แหละ ก็บอกว่าเราเป็นตำรวจแล้วเราก็เป็นเน็ตไอดอล เอ่อ คนติดตามมาใน Facebook สองหมื่น สามหมื่น คนนะคะ ตอนนั้นลิ้นก็ไม่ได้สนใจเด้ แล้วก็เพิ่งเล่น เล่นเฟซใหม่ๆก็บ่ได้ใส่ใจอีหยังอะนะ เพิ่นก็ขึ้นมาร้องเพลงทั้งเวที ลิ้นก็ว่า เฮ้ย พ่อใหญ่นี่ เป็นตำรวจบ่ มาไว้ผมยาว แล้วผู้ใดเชิญให้เราขึ้นมาร้องเพลงนี่เพิ่นเด้ ลิ้นน่ะ <laughs> แล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงอยู่ สามสี่ เพลงอะค่ะ แล้วก็เว้าอันนั้นอันนี้ ลิ้นก็ฟังแหน่บ่ฟังแหน่อะนะ ก็บ่ได้ใส่ใจอีหยัง แบบว่าเราเป็นแขกรับเชิญมาเนาะ เอ่อ หลังจากที่เราร้องเพลงแล้ว เราก็ลงมากินเหล้ากับพวกเสี่ยปุ๊อะค่ะ กับลุงกับอีหยังเพิ่นก็คุยกัน ก็สิถืกคอล่ะ ก็เลย ก็เลยเริ่ม เริ่ม เริ่มไปมาหาสู่กัน แล้วอั่นวัดบ้านนาแกเนี่ยค่ะ วัดบ้านนั่นนาแกนี่สิมีอั่น พระดังอยู่อั่น พระเกจิอาจารย์ดังบอกเอิ้นจั่งซี้บ่คะ ลิ้นก็เว้าบ่ค่อยเป็นเด้ ลิ้นบ่ค่อยไปวัด <laughs> เออ เป็นญาติกันนี่แหละค่ะ แล้วเป็นแบบว่าพระดังเลยอะค่ะ ระดับจังหวัดเลยนะ ไอ้จอนนี่เราก็นับถือ เราก็เที่ยวมา แล้วก็มาบวชอยู่เนี่ยค่ะ บาดที่นี่ พอ พอเริ่มปีห้าแปดแม่นบ่ <coughs> ไอ้จอนนี่เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาในในบ้านนาแกนะคะ เรามานับถือพระอาจารย์ก็ยิ่งรู้ว่าเสี่ยปุ๊เนี่ยค่ะเป็นหลานพระอาจารย์พระอาจารย์เก่งอะค่ะอาจารย์หลวงปู่เก่งปริสุทโธค่ะบ้านนาแก พอรู้ว่าเป็นหลานปุ๊บก็ก็ยิ่ง <coughs> คบค้าสมาคมสนิทสนมกันนะคะแล้วช่วงวันเด็กวันอีหยังแล้วก็มาสวนลิ้นกับครอบครัวค่ะไปแจกขนม เอ่อแล้วไปแจกขนมพวกวันกงวันเกิดแล้วก็มาจัดเลยค่ะแล้วก็มาจัดที่นี่เด้ปีแรกๆเลยอะนะก็มีแฟนคลับมีพี่หมูพี่หยังบ่เพิ่นมาจากเมืองนอกเด้ค่ะ และที่นี่ <coughs> ปลายปีปลายปีไอ้จอนนี่แล้วก็แต่งงานเนาะปลายปีห้าแปดค่ะ ลิ้นกับพากันไปกับเสี่ยปุ๊นี่แหละค่ะ ก็มีฮอดบัวขาวบัญชาเมฆคุณเด้มาน่ะนะเก่งลายพรางนั่นค่ะมามาช่วงนั้นนะ อืมถึงก่อน ช่วงนั้นเรากำลัง เริ่มดัง ก็เริ่มรู้จักแล้ว ก็ดีเด้อค่ะ ตอนแรกลิ้นกับ ลิ้นก็บ่เข้าใจดอกตำรวจอีหยังคือไว้ผมยาวแล้วลิ้นก็ มีความรู้สึกว่าเราเว้าเราเว้าโผงผางแล้วเว้าเสียงดังเสียค่ะเขาบ่ทันได้รู้จักนิสัยใจคอเนาะ แต่ว่าพอมาคบแล้วจริงๆแล้วเราเป็นคนมีน้ำใจเลยค่ะไอ้จอนนี่แล้วพอเรามาอยู่บ้านนาแกแม่นบ่คะ เราก็เฮ็ดให้หมู่บ้านหมู่บ้านนาแกนี่เจริญเด้อค่ะ คนรู้จักหลายนะ ในทั่วจังหวัดอุบลก็รู้จักบาให้นี่ลิ้นเคยไปเที่ยว มีเทื่อนึงไปเที่ยวอั่นตะวันแดง <laughs> ลิ้นที่ถืกเป่า มันประมาณตีสามค่ะออกมาจากผับลิ้นถืกเป่าแอลกอฮอล์ ลิ้นก็คุยกับป้าอีกผู้นึงอะค่ะที่ว่าเราอั่นรู้จักไอ้จอนนี่ว่าเป็นเน็ตไอดอล โทรหาจอนนี่โทรหาจอนนี่ <laughs> มันเป็นความคิดที่แย่มากเลยเนี่ยค่ะอันนั้นมันเป็นความผิดของเราอะนะ แล้วคุณจวนตัวคุณจะโทรหาคนอื่นตีสองตีสามนี่มันเป็นนิสัยที่น่าเกลียดมากเลยเนี่ยค่ะ กดโทรหาเราประมาณสองสามสองสามเทื่อเพราะมันดังสองสามเทื่อนี่ก็เลยเลยตัดสายไปเลยเขาก็มานั่งคิดว่าเออมันบ่สมควรเนี่ยค่ะแล้วลิ้นก็ถือเป้าอะล่ะลิ้นมาเที่ยวลิ้นถือเป้าแต่ว่าลิ้นไม่ได้กินลายวันนั้นสรุปเป้านะลิ้นก็ได้แค่ยี่สิบสองที่จริงเขาต้องห้าสิบเป็นบ่คะคือถ้าห้าสิบนี่คือถือจับขังคุกเด้สรุปเมื่อนั้นลิ้นก็ ถือเป้าไปยี่สิบสองลิ้นไม่ได้กินเมาดอกแต่ว่ามันตื่นเต้นมันย่านอ่ะคนคนเขาบ่เคยบ่ล่ะ สรุปก็ไม่ได้อีหยังดอก เพิ่นก็สินอนนะตีสองตีสามไผวิเป็นบ้าลุกขึ้นมารับโทรศัพท์เจ้า กระดูกไก่ อืมถ้าว่าสิเอิ้นคุณจ๋ามากินนะมันก็ดึกเด้ค่ะมันมันมันค่ำ ไหว มันค่ำแบบว่า มันเป็นช่วงยามแลงยามงายอะค่ะ บ้านลิ้นเอิ้นจังซั่นเนาะชัยภูมิยามแลงยามงาย เพิ่นก็เฮ็ดกับผงกับข้าวสู่ญาติพี่น้องเพิ่นกินในครอบครัวเพิ่นกินนะคะคำใหญ่เด้อคำใหญ่ มีช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงที่เศรษฐกิจตกอะนะ ปีห้าหนึ่ง ตอนนั้นลิ้นออกอัน อัน รถคัน Fortuner ล่ะ ที่ลิ้นบอกให้ฟังว่า ลิ้นออกมาเพราะว่า เอามาโชว์ลูกค้าว่าลิ้นขับรถคันใหญ่ ต้องมีเงินซื้อของแท้ๆนะ <laughs> เรียกว่าตอนนั้นเสี่ยงมากเลยนะคะ ที่คิดแบบนั้นนะลิ้นเสี่ยงมากเลยอะนะ คิดว่าเจ้าของที่ออกรถคันใหญ่มาเพื่อไปแบบให้ให้ลูกค้าเห็นว่าเขานี่มีศักยภาพในการที่จะซื้อสินค้าของคุณแน่นอนนะคะ บัดนี้เพราะเศรษฐกิจตกกันบ่ อืม ลิ้นกับมีเพื่อนสนิทอะค่ะ เป็นพี่สาว แล้วอายุหลายกว่าลิ้นหลายปีอยู่เกือบแปดปีอะ แล้วเฮ็ดงานโรงงานนี่แหละ ช่วงนั้นบ่มีโอ เพิ่นสาวโรงงานเพิ่นก็พากันแบบว่า อยู่ อยู่ทางอำเภอสามพรานนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดโต๊ะจีนแม่นบ่คะ อำเภอสามพรานเพิ่นเฮ็ดโต๊ะจีน แล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็ผุดไอเดียขึ้นมาว่าหาเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟโต๊ะจีน คือเด็กเสิร์ฟโต๊ะจีนก็ต่างหากเลยค่ะ แล้วเด็กชงเหล้าต่างหาก ค <coughs> ล้ายๆพริตตี้ล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ชุดอีหยังดอก มันเป็นแค่นี่ธรรมดา เพิ่นก็ไป เพิ่นก็ไป เพิ่นได้คืนละสองเรา สองร้อย เฮาต้องดูแลสี่โต๊ะอะค่ะ สี่โต๊ะจีนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต บาทนี้ บางคืน บางคืนเพิ่นก็ได้ติปอะค่ะ ถ้าเพิ่นเสิร์ฟดีเพิ่นก็ได้ติปเทื่อละ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งก็มีได้ลิ้นกับหู แล้วช่วงนั้นลิ้นบ่มีงานแม่นบ่คะ ก็เศรษฐกิจมันบ่ดีบ่มีงาน ลิ้นก็เลยถามเพิ่นว่าเขารับคนนอกอยู่บ่ ลิ้นอยากไปเฮ็ดนำ ลิ้นอยากไปเสิร์ฟนำจังซี้ค่ะ ได้มามื้อละสองสามร้อยก็ยังดีจังซี้แหม เบื่ออยู่ห้องอะ มันอยู่ห้องอย่างเดียวอะค่ะ แล้วบัดทีนี้พี่เขาก็บอกว่าโอเคเพิ่นรับนะ เพิ่นรับ ลิ้นก็ให้เสี่ยปุ๊นี่แหละขับรถไปส่ง โอ้ยขับรถ Fortuner ไปส่ง <laughs> ไปเสิร์ฟโต๊ะจีน ก็ได้มื้อละสองร้อย ติปมื้อแรกได้หกสิบบาท มื้อต่อมาอีกลิ้นก็ไปอีก ลิ้นก็ว่าเออมันก็ม่วนดีค่ะ ไปเสิร์ฟอยู่แถวอยุธยานะคะ แล้ว เอ่อ ส่วนมากก็สิเป็นผู้บ่าวนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มาขอบงขอเบอร์ โสดบ่ครับ จังซั่นจังซี้ แต่ว่าใส่ชุดเป็นทีมเนี่ยค่ะ นั่งรถตู้ไป นั่งรถตู้ไปต่างหากเด้ เขาก็สิมี อ่า งานอยู่หม้องนี้สิบคน งานอยู่หม้องนี้สิบกว่าคนจังซี้ค่ะ มันก็สิมีรถตู้กระจายกันไป ก็ได้มื้อละสองร้อย มื้อที่สองนี่ได้ติปมาประมาณสามร้อยมั้งค่ะ หูย มันได้ห้าร้อยนะ ก็อื้อหือ ฉันจะไปอีก ฉันจะไปอีกสินะ ลิ้นไปอยู่ประมาณสาม สามสี่เทื่อนี่แหละ วันนี้เสี่ยปุ๊ก็ว่าบ่ต้องไปดอก มันบางมื้อเราบ่ได้ติป มันบ่คุ้มค่าน้ำมันรถที่ ที่ต้องไปส่งไปรับอะค่ะ เพราะว่าหม้อง หม้องที่ลิ้นพักกับหม้องที่อั่น ลิ้นอั่นสิไปขึ้นรถอะค่ะ มันไกลกัน พอมันไกลกันเสี่ยปุ๊ก็เลยบอกว่าบ่ต้องไปดอก <laughs> ก็เลย ก็เลยได้ไปเสิร์ฟอยู่ประมาณห้าหกเทื่อนึงค่ะ แต่ม่วนเด้ ม่วน ลิ้นว่ามันม่วนดีนะ ไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟเครื่องดื่มค่ะ บ่เน้นเหล้าหรอก เครื่องดื่มเบิดทุก ทุกอย่างในโต๊ะนั่น เอามากินก่อนมาเนี่ยข้าได้เว้า อืม <laughs> ยั่วยั่วยั่ว เอามาแล้ว อืม นี่นี่ไปหาน้องยุดา กลับไปรับอาจารย์วุฒิ ยุดาน่ารักนะค่ะเนาะ เป็นเด็กน้อย กล้าเบ้ากล้าแสดงออก นี่ก็บอกยุดา บอกพ่อวุฒิเด้อ ห้ามให้พ่อวุฒิพยักหน้า <laughs> ให้พ่อวุฒิอ้าปากเป็นคำเบ้า ก็เว้าไปเถอะล่ะค่ะเราก็เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะเราก็สิเฮ็ดได้ตามตามอันนั้นแล้วล่ะ มันเป็นจั่งใดล่ะมันเป็นนิสัยคนเป็นแบบนั้นน่ะค่ะมัน สิเปลี่ยนก็ มันก็สิบ่เป็นตัวของตัวเองโพดนะเราสิเปลี่ยนไปเป็นแบบของคนอื่นเลยบ่ได้เดะค่ะมันก็ยังมี ก็ในแบบฉบับของอาจารย์วุฒินั่นล่ะค่ะ อืม ตอนไก่ อืม เจ้า ทั้งอุบลฟังข่าวเรื่องโควิดเขาก็ว่าบ่ติดแล้วเด้ค่ะบ่มีคนติดเพิ่มแล้วเด้ เดี๋ยวมื้อหน้าลิ้นสิฮับ อั่น ลิ้นสิไป อั่น กินส้มตำกับน้องกุ้งเด้อค่ะเด้อน้องกุ้งเพราะว่าน้องกุ้งเนี่ยเลาอยู่เลาอยู่บ่ไกลจากอำเภอพิบูล เผื่อหนุ่มๆคนใด คิดฮอด <laughs> ก็เข้าไปติดตามใน Facebook ของเลาชื่ออ่อนอนงค์อิหยังน้อจำบ่ได้ ภาษาอังกฤษอะค่ะ อืม ถ้าลงคลิปจนกินเบิดนี่บ่แม่นสิเป็นชั่วโมงเด้อค่ะ ลิ้นเป็นคนกินซ่า กินซ่า ลิ้นหย่ำ ลิ้นหย่ำหลาย โอ้มื้อนี้แซ่บ ถ้าลิ้นเฮ็ดปลาร้าขายสิมีคนซื้อลิ้นอยู่บ่ฮะ <laughs> โอ้ยใส่ซื้ออย่างนี้ เจ๊รินบ่เหรอ ยี่ห้อเจ๊รินบ่ บ้านเขาฝนยังไม่ตกเลยค่ะ มีแต่ลม อืม มันสิหยิบกินให้เบิ่ง เฝ้าๆน้ำเพิ่นก่อน ชิ้นไหนดี อืม ไก่แบบต้ม เปื่อยๆ อืม แบบ กินไว้หลายบ่ได้เด้อค่ะ มันนี่กัดอันพี่ตบเจ้าของ <laughs> มันนี่กัดปากเจ้าของมันที่เป็นแผล อ้ำค่ะอ้ำ อืม กินมื้ออะแซ่บสุดแล้ว เห็นไฟป่ะคะ นั่นบ้านดารัตก่อนนะช่วย เอาไม่ใช่ <laughs> นั่นเถียงน้าจันนี่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่บ้านนารัตกับน้าช่วยนะคะ บ้านดารัตกับน้าช่วย ในติ๊กต็อกอะค่ะ เขาเล่นกัน กินส้มตำไหมลูก แก้มหอม
ไม่
อืม นั่งลง อืม นั่งลงสวัสดีลูก สวัสดีค่ะ แก้มหอมกินยา แล้วก็น้องสีจอย แก้มหอม
มีให้กินอ่ะ
ฟ้าทำต้มยำขาหมูให้หนูด้วย
กินเหรอ
อืม ลิ้นตำบ่หลายส้มตำมื้อเนี่ยตำพอดีกินนะคะ เพราะทุกมื้อนี่ลิ้นตำหลายเด้
เดี๋ยวแม่จ๋าเมื่อกี้แม่จ๋าพูดว่าอะไรนะ
ต้มยำขาหมู
ขาหมูไงทำไมมันกลายเป็นไก่ก่อน
ต้ม อ๋อเหรอ
อะไรอะ
อืม
กินอะไร
ไม่รู้ อืม สิบเก้านาทีแล้ว คลิปนี้เอาซ้ำนี้แล้วค่ะมาทักทายกัน ต้องหามาปิดกล้องให้แม่ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงลูก ลิ้นมาทักทายกันเนอะค่ะเด้อจะได้หายคิดถึงจากน้อยเนี่ย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตาม ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย